วัคซีนที่มีใช้อยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันเลยนะคะหมายความว่าที่มีใช้อยู่เลยขณะนี้เนี่ยเริ่มต้นตัวแรกที่เรามีคือเป็นกลุ่มของวัคซีนเชื้อตายที่พวกเรารู้จักกันนะคะก็จะเป็นที่พวกเราเรียกกันว่า sinovac นะคะกับอีกตัวหนึ่งตัวที่2ก็คือตัวซิโนฟาร์มนะคะกลุ่มที่2ก็จะเป็นวัคซีนกลุ่มที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะหรือทางภาษาแพทย์เรียกว่า viral vector ตัวที่เป็นตัวที่เราใช้เป็นหลักก็คือตัวแอสตร้าเซเนกานะคะจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งแต่พวกเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันมากนะคือตัวจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเพราะว่าไม่ได้นำเข้ามาเป็นการใช้เป็นการทั่วไปจะมีเพียงแต่ทางสถานทูตฝรั่งเศสที่นำมาสำหรับใช้ในกลุ่มประชาชนชาวฝรั่งเศสเท่านั้นส่วนกลุ่มสุดท้ายซึ่งเป็นกลุ่มที่ดังที่สุดนะคะคือกลุ่มที่เป็นส่วนของวัคซีนสารพันธุกรรมหรือเราเรียกว่า mRNA วัคซีนซึ่งที่มีใช้อยู่ปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันแล้วนะคะก็คือตัวไฟเซอร์และในอนาคตอันใกล้ก็จะมีตัวโมเดอร์นาเข้ามาเป็นตัวที่2ของตัวกลุ่มสารพันธุกรรมส่วนถ้าว่าในอนาคตเราจะมีวัคซีนอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมนะคะประมาณน่าจะมีเข้ามาได้ในประมาณปีหน้าก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งคือวัคซีนที่น่าจะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งขณะนี้มีบางสถาบันที่มีการประกาศออกมาแล้วว่าอาจจะนำเข้าคือวัคซีนที่พวกเรารู้จักกันในชื่อของวัคซีนโนวาแวคซึ่งวัคซีนโนวาแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่เป็นส่วนประกอบของตัวไวรัสโควิดคือโดยนำส่วนของโปรตีนหนามของมันมาเป็นตัวกระตุ้นภูมิหรือเรียกว่า subunit โปรตีน subunit วัคซีนนอกจากนั้นก็จะมีวัคซีนที่เราเรียกว่าวัคซีนสายพันธุ์ไทยคือเป็นการคิดค้นทำการวิจัยโดยคนไทยก็จะมีอยู่จาก3กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกคือกลุ่มทางไบโอเทคสวทช.กลุ่มนี้เนี่ยจะทำการคิดค้นวัคซีนในลักษณะของวัคซีนพ่นจมูกนะคะอยู่2ตัวกลุ่มถัดไปก็จะเป็นกลุ่มของทางองค์การเภสัชร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลก็เป็นการคิดค้นวัคซีนเชื้อตายนะคะแต่ว่าตามการแถลงข่าวก็คือเป็นวัคซีนเชื้อตายที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มประสิทธิภาพสูงกว่าวัคซีนที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันกลุ่มสุดท้ายนะคะจะเป็นจากการคิดค้นจากทางจุฬาจะมีอยู่2ตัวก็คือตัวแรกเป็น mRNA วัคซีนสายพันธุ์ไทยที่เรียกว่าจุฬาคอฟนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของโปรตีน subunit ที่คิดค้นวิจัยจากทางจุฬาที่เรียกว่าใบยาวัคซีนนะคะตรงนั้นก็จะเป็นอันที่น่าจะได้มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่จะใช้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้าค่ะ